ถือมา
อืม อะไรอยู่ก็แล่นมากัดกันเออ ทำไมดื้อจัง อ่ามองเห็นรูปร่างแล้วนะ ขึ้นโครงขึ้น โครงร่างสร้างดีแล้ว อ่า กุฏิไม้ล้วนๆ เป็นยัง อึดแนว แผนกว่างงานบ่
ปุ่มไฟครับ
กัดสายไฟบ่ อืม